บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
บักบวม
เอาอีกละอีก
หูจักกูบ่
โอ้อยากให้คนดูให้มันบ่
กูอะบอกไหลมาแล้ว กูบ่ฮู้จักมึงดอก ก็ดีแล้วแหละ มึงบ่ต้องฮู้จักกู เออ
โอ้ย
คุย
เธอจะให้ฉันติดแดงอยู่ ดูเออ เชฟยันนี่
เออ
แม่น้อยน่ะดูดูขึ้นจะตายนี่
คนดูคนถูกใจสองพันอ่ะ ผมถูกใจตัวเองก็ได้นี่เออ
เหงา
มดมดสวัสดีครับ มดมา
เขามาตั้งนานแล้ว เขามาปักหมุดขายของให้ตั้งนานแล้วไม่เห็นเออ
เหรอ
ขายของให้ตัวเองเนี่ย สวยก็มาดิ
นี่
อืม
นี่ช่องป้าพลอย คนดูสองแสนเนี่ย
เฮ้
โอ้โห
ช็อตเนี่ย
ย
เนี่ยช็อตเนี่ย
สดโดนดวงแสน
ป้าโถ
ไม่ไม่ไม่ผ่านใช่ไหมเนี่ย
แต่ยังไม่ผ่านสองแสน
เพราะว่ามันต้องล้านไง
เออ
กิจนานเท่าไหร่ลงไปเท่าไหร่แล้ว
ลงไปต้อง
ป้าโถ
ดูว่าดูยังไงดูยังไง
เดี๋ยว เอาดูนี่คุณเผยแพร่ไปกี่วันล่ะสามร้อยสามสิบสองวันสี่ชั่วโมง
สองร้อยสามสิบสอง
สองร้อยสามสิบสองวัน
เกิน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 สามเดือนเกินแล้ว
เกินเก้าสิบวันแล้ว
เกินแล้ว
อ่ามาดูได้รายได้เท่าไหร่
มันมีรายได้ที่ตรงนี้มี
สวัสดีเจ้านางน้อย
อ๋อเดี๋ยว
รายได้
สวัสดีจ้า
เออ
ตรงนี้มีรายได้
เชฟยัน
คือถ้าไม่ถึงไม่ถึงเกณฑ์มันอันนี้คือ
ต้องถึงต้องถึงสิบล้านนั่ง
โมฆะ
เออ
ครับโมฆะก็คือเอาทำใหม่เอาใหม่ไงแต่มันไม่ไปรวม
โอเค ก็บัญชีแตงโม มีเงินโอนเข้ามาสิบห้าล้านเนี่ยอันเนี้ย
อืมใช่ไหมคุณแน่นอนมากเลย สวัสดีครับเจ้านางน้อยสวัสดีครับเฮือนฟ้านะครับ
เออ
สวัสดีทุกคนทุกคนเด้อก็ต้องขอลงก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
อะไรวะมึงขึ้นจะลงแล้ว
เอาแมนบอก
โอ้ยเนาะ
อะไรไม่น้อย
เออ
นี่ทดสอบไม่ใช่ถ่ายจริงไม่ใช่เหรอ
เอามันขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นไปเลยสิอย่าเพิ่งลงสิ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้ตายแล้ว โอ้ยท่านผู้ชม ผมคิดว่าไอ้นี่นะเนี่ย เขาซ้อมเล่นเฉย
เอา
ลงโหลดไปน้อย
ลงจังไหนเนาะเห็นบ่โซกิไล่เลยได้จักร้อยนี่ไหมเนาะ
มุ้ยสดจะได้ลอยไม่น้อยเอ้ยคำมืดพอดี
มันบ่มืดดอกนั้นยี่สิบหกคนเรา
ยี่สิบหกสิฮอดร้อยพอดีจะมาเบิ่งฮอดร้อยไม่น้อยเอา
เอา เธอก็ว่าไปสิหยอกไปสิ
ก็หยอกกับยี่สิบหกคนอยู่คือเก่าเอา
เอาเธอก็เอิ้นมาสิ เอฟ ซี เธอน่ะ
เอามันเอิญมาได้อันคืออัน
โอ้ยจะไม่เว้ายาก
บอแมนมันเอิญมาได้คือยังไง
กูจะตีบักกันนี้กันนะ
หอกระจายข้าวผู้ใหญ่บ้านมันบ่นั่นเนี่ยอันนี้ เขามีอยู่แค่นี้เนาะเห็นไหมหมอนิดมาแล้วเห็นไหม
เกมมวยนิด จะตีเชฟยันตายเนี่ย
ลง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 
บอ
ว้า
ไม่
อุ้ยตายตอนแรกแค่อันนั้นนะท่านผู้ชม เขาซ้อมเฉยๆนี่บอกให้ลงไม่ลงอีก
ก็บอกว่าเพิ่งขึ้นจะลงทำไมล่ะ
เห็นไหมน่ะก็มีแค่ยี่สิบหกคนน่ะ
เอาเดี๋ยวเขาก็มาเนาะ
อ้าวคุณมดดีไซน์มาหมวยนิดอิสระมา
ป๊าด เหรอ
อืม
เจ้านางน้อยก็มา
ใช่
อ่าสวัสดีเจ้านางน้อย
นี่ก็มีแค่นี้สี่คนเอง
เออ
อ่า
เออก็มาลำมาลอยเนี่ย
อ้าวบอลซาวบริการเครื่องเสียงมา
<laughs> ออกมาเหรออ๋อ
เพื่อนฟ้าก็มา
เออ
คุณอย่ามายุไม่น้อย
เออ
เพื่อนฟ้า
นะ
คน
เจ้า
หมวยนี่
ฟ้ามา
นางน้อยนภัสนภัสเพนเนตร
อืม
เออมาเยอะนะเนี่ย
เห็นฟ้ามาจากเมืองนอกคุณนะเออ
คนเมืองยศก็มาคนเมืองยศ
มึงเยอะมาก่อนเพื่อนแล้ว
อืม
เอ่อ ต้อยไลฟ์สไตล์ดุษณีสปา
อืมเห็นไหมนั่นน่ะ
ธัญรัตน์
อันแล้วมาฮอดร้อยลงลงลง
ตาน้อยก็มา
นั่นได้สามสิบสามแล้ว
เอาสามสามมาใส่อีก
เอ้า โอ้ยเธอมาใกล้ๆดู
<laughs>
ขาเสียจันนี่ตายแล้วนี่ ห่วย
พอได้ไหนได้สามเอาเท่าไหร่เอา
โอ้ยบังดูบัง
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เอาร้อยหนึ่ง
โอ้ย
เออเอาเอิ้นมาร้อยหนึ่งจะลงเอา
บอแมนเพิ่นก็มีโทรศัพท์พุละอัน
มีขนาดไม่น้อยมีสามเนี่ยกดสามเลยเนาะ
ก็นั่นแหละเอา เอาจะเบิ่งเอา
อ้าวใครมาอีก
ให้มาอีก
ไม่รู้ไม่เห็น
เออ
เอาเอาอีกเครื่องมาดู
นี่ท่านผู้ชม
เออลุงชาติ
ไอ้นี่พี่มนต์นี่ว่าพี่มนต์สวัสดีครับผม
หมด
สวัสดีครับผมพี่มนต์เจ้าของบ้านที่เรา
มนมนเจ้าของบ้าน
เหรอ
ไปพักที่อ่า
เออประเทศอังกฤษขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ไปประเทศอังกฤษ
ขอบคุณค่ะ ที่บ้านจำปาดงไง
เออนั่นแหละพี่มนต์
เออก็อยู่อังกฤษตัวเนาะ
เออ พี่มนต์ถูกเลขงวดที่แล้ว
ที่ถ้าเขาไปลักกินนะนะว่าอยู่ในตู้นะ
ต้องหลายล้านอ่ะ มาไม่น้อยพาผมไปลากกินของเจ้าพี่มนต์
ไปลักกินอยู่ในตู้ผ่านะแซ่บผู้อย่างนี้เนาะ
วายวายวาย
คอยมีสองเครื่องอ๋อ
เออเห็นเห็นบ่
นี่ แม่น้อยบอกว่า ถึงร้อยเมตรจะลงใช่ไหม นี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องลา
ดูดิ
เมื่อนี้เขาสิมามีแฮงกันอยู่บ้านพี่โมเด้อ
อยากมาบ่นะ
อยากมีแฮงบ่น้องลา
เออกินนอดเด้น่ะขี่ขึ้นบ่พุ่นน่ะเออ
เอ้ยเมื่อนี้เขาสิมีแฮงกันอยู่ร้านอาหารแล้วก็มีแฮงอยู่ในเฮือนโอ้ยมีแฮงมีแฮง <laughs>
ตั้งใจนี่แม่
ก็ตั้งใจกับมีมีแค่นี้ไม่น้อย
เอาทำงานให้แม่ก็ตั้งใจเฮ็ดให้แม่เนาะ
นั่นเห็นบ่
เออลูก
สวัสดีรอบห้องก็แค่นั้นรอบห้องก็มีสองคนหนึ่ง
เออ โอ้ยเนาะ
คนเบิ่งเจ้าหลายปานใดไม่น้อย
นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดคนน่ะ
ปกติเคยดูเท่าไหร่
มันหลอมาเล่มจำ
เจ็ดคน
ปกติไม่เคยไม่
เจ็ดคนเจ็ดคนก็มีหกคน
เขาเห็นหน้าเธอน่ะ
สี่สี่ทั้งเจ้าของ
เออเจ้าของสามเครื่อง
ถ่าย
ช่วยบาปกูได้จู
ถ่าย ถ่ายถ่ายต้นสดตั้งแต่ตีห้านะโอ้ยจ่ายจ่ายพลเงินไหลเนาะ
มีลุงมันจะหน่อยมานั่งเฝ้ากับคุณทำไม
คุมคุมพัมนะครับคุณพันสวัสดีครับผมสวัสดีเจ้านางน้อยสวัสดีพี่มนสวัสดีสวยวิฆาต ผู้ใดอีกล่ะ สวัสดีหมวยนิดนะครับ แม่น้อยต้องฟาด
เชฟยันใช่ไหม
ฟาดเชฟ คนเยอะๆ
<laughs>
<laughs> เอ่อเจ้านางน้อยลำปางข้าเจ้า
เออ บอกเจ้าน้องน้อยเมื่อเมื่อวานเจอเพื่อนเจ้า
เอ่อเพิ่นถามว่าอยู่อะไรอำเภออะไร
<laughs> ใคร
พี่ลุงอ่ะ
อำเภออะไรไม่รู้เนาะแต่อยู่บ้านเดียวกับเจ้านางน้อยนั่นแหละ
อืม อืม
เออ
มันมันบ้านเดียวจังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกันใช่
อืม
แม่โม
เจ๊เหมยนี่ไปถึงฮะ
มนิดไอเอ็น
แม่โม
ท่านผู้ชมครับที่ชมอยู่หน้าจอส่งสติกเกอร์ให้แม่น้อยหน่อยครับ ถ้าท่านใดพอส่งสติกเกอร์ได้นะ ถ้าเขาส่งสติกเกอร์ให้ลงบ่นะแม่น้อย
ถ้า เออเออถ้าส่งก็ลงไหม
ลงลงบ่
โอ้ยสวยก็อยู่มา
เอาสมมติเอา เอาแม่น้อย ระวังสติกเกอร์กับอัน ร้อยไล่จะเอาไหนเอา
เออเจ้าปู่ดูสิเออนั่น เจ้าปู่ก็มาแล้ว โอ้ย มาเด้อบ้านนี้มาเด้อ
<laughs> จะปูเขาบอกว่าเขาได้ร้อยไลค์เขาจะลง
อืม
ระหว่างอ่ะมันไม่ถึงร้อยไลค์แล้วเอาเขาส่งสติกเกอร์ให้ลงไหม
อืม
ลงหรือไม่ลง
ยังบ่ลง
ต้องดูว่าส่งส่งมาเท่าไหร่สติ๊กเกอร์
อืม
เอาเท่าไหร่ไม่น้อย
ฟาดเชฟให้หน่อยแม่น้อยอ่า
โอ้ เจ๊เหมือนนี่เอาแบบนี้เลยไหม
เจ้าปู่สวัสดีสวัสดีน้องสวย
เออ
จะปูผมบอก ผมบอกน้องสวยวันนี้เราจะมีแฮงกันน้องสวยอยากมาอยากจะบินข้ามมาเลยฮะ
น้องสวยวันนี้มีกง
<laughs>
เจ้าปู่ทานี่คือเนาะ
ส่งไปดีกว่า
ท่าไหน
น้อยโดน โดนฟ้อง
ท่าไหน
โดนฟ้องจะอย่างพี่อย่างก่อนนะส่งไปกว่าจะไปกว่าจะถึงบ่อ่านทำไมไม่น้อย
อืม ส่ง